สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องชีวิตใหม่ไม่ธรรมดาของราชาปีศาจขี้เหงานะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว ด้วยการลงโทษแบบคุณแม่ของอิลิน่าจังของพวกอาร์มิเทอร์ทำให้คิงเกฟกลับคืนสู่ความสงบสุข จากนั้นเรื่องก็จบลงอย่างรวดเร็ว เอลิส ไอริส และอูริเอลตัดสินใจกับยุคของตนเอง ทีแรกเอลิสก็อิดออดอยู่บ้าง จะไม่ฟังที่ฉันพูดหรอ เอ๊ะอ่ะ เออ แต่ว่าไม่มีหลักฐานสักหน่อยว่าถ้าฉันกลับไปยุคเดิมแล้ว ทุกอย่างจะคลี่คลาย หลักฐานน่ะ มีอยู่แล้ว เอ๊ะ อย่า อยู่ไหนหรอ สัญชาตญาณของฉัน นี่แหละหลักฐานชั้นดีที่สุด เอ๊ะ อะไรน่ะ สายตาแบบนั้น อยากโดนตีก้นอีกหรือไง ปะ เปล่าค่ะ อิลิน่าจังที่เป็นแบบนี้จะไร้เทียมทาน ไม่มีใครโต้แย้ง ทุกคนพากันกลับไปยังยุคเดิม โลกเดิมของตน ไอริสกับบูเรียล พากันมุดเข้ารอยแยกร้าวกลับหนีจากอิลิน่า อีกด้านหนึ่ง เอริสยืนอยู่หน้ารอยแยกของห้วงมิติ ถึงจะแค่ช่วงสั้นๆ แต่สนุกมากเลยล่ะ ฉันก็เหมือนกัน ก็เอาไว้ว่างแล้ว ค่อยมาเที่ยวแล้วกันนะ ยินดีต้อนรับเสมอ เอลิสทำหน้าลำบากใจกับรอยยิ้มของอิลิน่า แล้วเกาแก้ม คือว่านะ ถึงจะน่าเสียดาย แต่คงทำไม่ได้หรอก เพราะการเดินทางข้ามเวลา เป็นเวทมนต์บทใหญ่ที่ใช้ได้ครั้งเดียว เอ๊ะ ก็แสดงว่าพวกเราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วหรอ อิลิน่าทำหน้าเศร้า แต่ไม่รู้ทำไมเอลิสถึงได้หัวเราะคิก เปล่า ไม่ใช่แบบนั้นหรอก จะต้องได้เจอกันอีกแน่ เธอเข้าไปใกล้อิลิน่าแล้วโอบกอด ก่อนจะหอมแก้มและบอกว่า ไว้เจอกันอีกในอนาคตนะ มาม่า เธอยิ้มสดใสเหมือนดอกไม้บาน แล้วเอลิสก็กลับไปยังยุคเดิม ว่าแล้วเชียว เด็กคนนั้นคือลูกสาวของมิสอิลิน่าสินะคะ เอ๊ะ ละลูกของฉะฉัน เอลิสเนี่ยนะอ๋อ พอพูดขึ้นมาแล้วก็ยอมรับได้แฮะ หน้าตาเหมือนกันเลยนี่นา จินนี่กับซิลฟี่พากันเข้าใจ ระหว่างนั้นอิลิน่าก็ตาโต อย่างนั้นหรือยืนยันได้แล้วสินะ อนาคตสุดเลวร้ายที่ผู้ชายไม่รู้หัวนอนปลายเท้า มาพรากความบริสุทธิ์ไปจากอิลิน่าจัง ไม่สิ ยังยอมแพ้ไม่ได้ อนาคตเป็นสิ่งที่ต้องสร้างด้วยมือของเราเอง อ่า อาร์มิเทอร์ไม่ยอมแพ้หรอกนะ ชะตากรรมที่ไม่ถูกใจจะบดขยี้ด้วยมือคู่นี้ให้ดู พอตัดสินใจได้ใหม่แล้ว อาร์มิเทอร์ก็กำลังจะชูกำปั้นขึ้นฟ้า แล้วตอนนั้นเองเอ๋แย่แล้วแย่แล้ว ได้ยินเสียงตึงตัง แล้วใครบางคนก็วิ่งเข้ามาทางนี้ เวด้านั่นเอง เรือนผมสีทองของเธอสะบัดไปมา ขณะวิ่งมาหาพวกอาร์มิเทอร์ เฮ้อ เหนื่อยจัง โอ้ แม่หนูจากอนาคตไปไหนแล้ว เมื่อกี้เพิ่งจะกลับไปยังอนาคตครับ เอ๊ะ น่าเสียดายแฮะ อยากชำแหละดูแท้ๆเชียว ขอแค่นิดเดียวก็ยังดี เวด้าอดกวนท่าทางเสียดาย อาร์มิเทอร์ไหลตกขณะถามออกไปว่า แล้วนี่มีธุระอะไรครับ เหมือนจะตะโกนอะไรสักอย่างอ๋อ ใช่ใช่ เมื่อกี้ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้น่ะ ฉันบอกเธอไปใช่ไหม ว่าเรื่องในคราวนี้ไม่ใช่ฝีมือฉันน่ะ ครับ อันที่จริงมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับ โทษที พอดีว่าโกหกน่ะ ครับ เหงื่อเย็นๆ ไหลอาบแก้มลงมาเอง เออ พูดอะไรอยู่กันครับ คือว่านะ ฉันเองก็เพิ่งจะรู้นี่แหละ เอ๋ จะอธิบายยังไงดีล่ะ ตั้งแต่ตอนที่เทพนักวิจัย ผู้ยิ่งใหญ่อย่างฉันถือกำเนิด รบกวนแค่ส่วนที่จำเป็นนะครับ เอ๋ เอาเถอะก็ได้ คือว่านะ ย้อนกลับไปสักสามร้อยปีก่อนได้มั้ง ตอนนั้นฉันสร้างอุปกรณ์เวทมนต์สำหรับแทรกแซงโลกคู่ขนานขึ้นมาน่ะ แต่มันก็แบบว่ายากอยู่นะ ขนาดมีสมองเทพแบบฉันก็ยังยากเลย ถ้าอย่างนั้นก็ปิดโปรเจกต์นั้นไปสินะครับเปล่าเปล่าเป็นนักวิจัยต้องไม่ตัดใจง่ายๆน่ะ ฉันก็พยายามทำต่อนั่นแหละ แล้วทีนี้ก็เลยสร้างเครื่องต้นแบบของอุปกรณ์เวทมนต์ขึ้นมา แต่ไม่รู้ว่ามีอะไรผิดพลาด มันก็เลยไม่ทำงาน โฮแสดงว่าไม่ได้ทดลองจริงด้วยซ้ำสินะครับอืม ทีนี้นะ ฉันที่กำลังร้อนแรงก็เลยฟิวขาด แบบว่า นี่ทำไมถึงไม่ยอมฟังที่ฉันพูดล่ะ ทำไมไม่ยอมมองมาที่ฉันล่ะ แล้วไม่ว่าจะตะโกนแค่ไหนก็ไม่ตอบสนอง ฉันก็เลยมาถึงขีดจำกัดของความอดทน แบบว่าไม่เอาแล้ว เธอจะเป็นยังไงก็ไม่สนใจแล้ว อย่ามาให้ฉันเห็นอีกเป็นครั้งที่สองนะ ก็เลยเตะมันออกไปเลย จากนั้นฉันก็เจอเป้าหมายการวิจัยใหม่ เลยลืมเรื่องของเจ้านั่นไป นี่พูดเรื่องการทดลองอยู่สินะครับ ไม่ใช่เรื่องรักๆใคร่ๆสินะครับจากนั้นมาจนถึงวันนี้ก็สักสามร้อยปีได้ ก็ลืมเรื่องของเจ้านั่นไปหมดแล้วล่ะ แต่ว่าวินาทีที่ได้เห็นเอริจัง ไม่รู้ทำไมถึงได้นึกถึงเจ้านั่นขึ้นมา ทีแรกก็คิดว่าจะเป็นยังไงก็ช่างอยู่หรอก แต่ว่ามันก็อดคาใจไม่ได้อยู่ดี นี่พูดถึงอุปกรณ์ใช่ไหมครับ ไม่ใช่แฟนเก่าหรืออะไรใช่ไหมครับฉันก็เลยไปหาหลังจากที่ไม่ได้ไปมานาน ไปหาเจ้านั่นน่ะ แล้วทีนี้เจ้านั่นก็ทำงานอยู่แหละ ปล่อยทิ้งไว้ตั้งสามร้อยปี แต่กลับเพิ่งจะมาทำงานป่านนี้ ฉันเลยบอกไปว่าตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ แต่เจ้านั่นก็ไม่พูดอะไรกลับมาเลย ก็มันเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนี่ครับ เป็นแค่อุปกรณ์เวทมนต์ไงครับ ฉันก็เลยปฏิเสธไปว่าถึงจะกลับมาง้อก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะ เพราะฉันมีคนรักการทดลองใหม่แล้ว แต่เจ้านั่นก็ยังไม่ยอมพูดอะไร แต่ว่านะ มันก็เลยเริ่มจะรู้สึกขึ้นมาว่า หรือเราจะเป็นฝ่ายทำผิดกันนะเออ ขอโทษนะครับ ช่วยอธิบายให้เข้าใจง่ายขึ้นได้ไหม ไม่รู้แล้วว่าอธิบายสถานการณ์ หรือเล่าเรื่องความรักให้ฟังกันอยู่แน่นะครับ เฮ้อ ช่วยไม่ได้นะ งั้นจะเล่าเฉพาะบทสรุปแล้วกัน เวด้าเว้นจังหวะ แล้วก็เริ่มอธิบายเรียบๆว่า อุปกรณ์เวทมนต์สำหรับแทรกแซงโลกต่างมิติที่สร้างไว้เมื่อสามร้อยปีก่อน เพิ่งจะมาทำงานเอาตอนนี้น่ะ บางทีน่าจะก่อนที่แม่หนูจะอนาคตนั่นมานั่นแหละ สรุปคือที่เธอมาได้ก็เพราะผลของอุปกรณ์นั่นใช่ใช่ทีนี้ปัญหาคือหลังจากนั้นก็มีหลายคนโผล่มาใช่ไหมครับ มีมาอีกสองคน ทำไมเด้อครับ ไอ้หยา เหงื่อเย็นๆ ผุดขึ้นมาบนใบหน้าของเวดา อามิเธอร์มองออกในทันที เรื่องในครั้งนี้เคยคิดว่าถ้าเอดิทกลับไปทุกอย่างก็จะคลี่คลาย แต่กลับไม่ใช่เลย เรื่องยังไม่ได้คลี่คลาย แต่กลับกัน มันยังเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น อ่า เหมือนว่าเจ้านั่นจะละวาดน่ะ รีบอธิบายละเอียดละเอียดมาเลยก็พูดง่ายๆคืออุปกรณ์นั้นจะเคลื่อนย้ายคนที่มีสายสัมพันธ์กับบุคคลในโลกนี้ที่กำหนดไว้จากทางโน้นมาทางนี้น่ะ หมายความว่าแก้ไขกฎแห่งกรรมและความจริง สร้างสายสัมพันธ์ระหว่างสองคนที่อยู่คนละโลกขึ้นมาอย่างนั้นสินะครับ แล้วเป้าหมายในคราวนี้ก็บังเอิญเลือกเป็นคุณอีเลน่าไว้ ดังนั้นก็เลยมีคนที่ใกล้ชิดกับเธอโผล่มาที่โลกนี้สินะครับก็ประมาณนั้นแหละ ทีนี้จากนี้ไปนี่แหละที่สำคัญ ตอนที่ฉันออกแบบเครื่องนั้นจะเรียกคนมาแค่คนเดียวต่อการทำงานหนึ่งครั้ง ทั้งที่เป็นอย่างนั้น แต่คราวนี้มันทำงานครั้งเดียวก็เรียกมาสามคนแล้ว คงต้องบอกว่าเครื่องมันเตลิดไปแล้วนะ ซึ่งพอเป็นแบบนี้อย่าบอกนะว่าอนาคตที่เลวร้ายที่สุดผุดขึ้นมาในหัว จากนั้นในพริบตาต่อมารอยแยกขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าสะดง แล้วจากนั้น นามของข้าคือ God อีลิน่ามาเพื่อชำระล้างโลกนี้ อะไรบางอย่างที่คล้ายกับอีลิน่าแต่มีขนาดใหญ่และดูขลังก็ปรากฏตัวขึ้นมา แต่ว่ามันก็ยังไม่จบแค่นั้น เกิดรอยแยกใหม่ขึ้นบนท้องฟ้า ดิฉันคือเมโมรี่อีลิน่ามาเพื่อสังเกตการความทรงจำของโลกนี้ แต่ว่ามันก็ยังไม่จบแค่นั้น เกิดรอยแยกใหม่ขึ้นบนท้องฟ้า นามของข้าคือจักรพรรดิโลกบลัดอีลิน่าไงล่ะ มันก็ยังไม่จบแค่นั้น เกิดรอยแยกใหม่ขึ้นบนท้องฟ้า Mountain อีลิน่าเอง มันก็ยังไม่จบแค่นั้นที่เหลือละไว้ข้าคือ Thousand อีลิน่าเราคือ Metamorphose อีลิน่าเราคือ Sparking อีลิน่าข้าคือ Metallic อีลิน่าข้ามไป เราคือ Ultimate อีลิน่าข้าน้อยคือ Gigantic อีลิน่าข้าคือ Cosmetic อีลิน่าเหล่าคนจากโลกคู่ขนานทยอยโผล่มาไม่หยุด ในเมื่อวันแรกยังขนาดนี้ วันที่สองเป็นต้นไปจะขนาดไหน พอเห็นภาพที่เหมือนฝันร้ายตรงหน้า อามิเธอร์ก็หมดแรงจากก้นบึ้งของหัวใจเลย และก็ขอจบตอนที่ เจ็ดสิบสี่ เพียงเท่านี้ ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ